สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฟ้าพารวยจะมา ตามแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นกับปล่อยแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเด้อค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเลขปู่กับเขาเด้อค่ะ สูตรร้อยมาลัยแปดห้า เลขมันก็ออกห้าแปดเนาะค่ะก็ถือว่าเขาคือกันเนาะค่ะเลขปู่ ก็เลยสิฟ้าวพาพี่น้องมาตามแนวทาง กับปู่ห้าเจ็ดแปดนำกัน ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อค่ะ ว่าปู่จะให้ตัวเลขตัวใดงวดนี้ การนมัสการค่ะปู่
มาล่างตัวหนึ่ง เอ่อ มันมีเท่านี้มีศูนย์กับหนึ่ง หน่วยล่าง บอกให้เรา บอกคนรักให้
หน่วยล่าง
หน่วยล่าง ศูนย์กับหนึ่ง
มาหนึ่งตัว
ตัวที่มาติดมันนั่น มีตัวเดียวมันท่านได้บอก มือวันเลขออกยังที่ปล่อยกันปล่อยไปเดี๋ยวนี้ได้คู่เดียวเลขสิอ่านทันทีเลยซื้อบ่ได้เลย
ค่ะ
ผู้ใดมามาจีบปฏิทินไปว่าวันที่ สามสิบเอ็ดจังสิปล่อย <laughs> มันมีสามสิบมันสิปล่อยเมื่อวันที่ เมื่อวันที่ ที่สองเลขออกยังมาเศร้าชื่อที่ปล่อยเลยคู่เดียวบ่ให้กลับป้อมมันนั่นละเลขล่าง
คู่เดียว
อ่ามันได้เลขศูนย์กับหนึ่ง นี่มันได้ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งปูงวดที่ผ่านมาคือว่าได้แปดห้า
อ่าได้แปดหาไม่ต้องหาแปด
โอ้
มันนี่ก็ได้แล้วแต่ว่านั่นเนี่ยให้ <laughs> คู่เดียว
สูตรสูตรหยังที่ได้แปดห้านี่สูตรหยังปู
ลอยมาไล่
ลอยมาไล่
เออ
โอ
มัน้นี้ลอยมาไล่มันได้สามแต่ว่าเลขนั่นลอยมาไล่นั่น
เฮ็ดให้เบิ่งได้เป็นหยังปูสูตรลอยมาไล่
ลอยมาไล่นั่นมัน เดี๋ยวนี้ มันบ่ลงตัวว่าห้า ห้าบวกแปด เป็นสิบสามดับสามล่าง ว่าหันออกสิบหนึ่งกับศูนย์บวกกันได้หนึ่งหนึ่งดับล่างถ้าว่างก็คือบนมันก็ไปบนนั่นเองเห็นบ่
โอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยวปูเฮ็ดสูตรลอยมาไล่ให้เบิ่งนะคะเนาะเพราะว่าในงวดที่มา
เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดล่างออกสิบนี่ลอยมาไล่
ค่ะ
แปดตัวเดียวนะ
อืม
เอาไปใช้ไฟวัน ตัดตัดตัด แปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ ตัดเหลือคู่เดียว แปดห้าเลขออกห้าแปด
โอ
ว้า
้ คู่เดียวเลยเนาะปูเนาะ
คู่เดียวท
สูตรี่ลอยมาลัยปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อค่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งร้อยมาได้นะ
ค่ะ
นี่
บัดนี้มันลงสามแต่ว่าเลขมันบ่มั่นใจเพราะว่าเลขนั้น งวดก้อนน่ะมันก็ได้ หกหนึ่งแปด หนึ่งบวกหกเจ็ดกับแปดมาล่างหลักหน่วยออกห้าแปด นั่นเห็นไหม
อืม
มันลงแปดนี่ก็แปดมานี่ ลอยมาได้ลงสามมันบ่คือกันเลขมันเด่นศูนย์กับหนึ่งบ้าตารางนี่ สามมันบ่มามันจะไปบนกันไปมันเด่นได้เลขตัวนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งตาราง ถ้าจะวิ่งวิ่งศูนย์กับหนึ่งไปเลยสายวิ่งเพราะว่าเลขนั้นมันได้คู่เดียว ตัวตัวที่ที่มาใช้มันน่ะมันมีคู่เดียวอันนี้สิบสอง
ค่ะ
สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก มาบนแปดกับแปดเป็นสิบหกดับหกบ่มีเหลือเก้าตัวเดียวออกสิบเก้าเห็นปะ
ค่ะ
มา
ค่ะ
อ๋อ
นี่สิบสองเก้าเป็นร้อยแปด เก้ากับเก้าเป็นสิบแปดบ่มีแปดบนเหลือศูนย์กับหนึ่ง
อืม
อืมเห็นปะ
โอ
เหลือศูนย์กับหนึ่ง
้
ศูนย์กับหนึ่งมันไปบนไปล่างอันนี้
โอ้ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งนี่ไปบนไปล่างได้เห็นบ่ปู
ไปบนแล้วไปล่างได้
อ๋อค่ะ
แปด หกเจ็ด ได้เก้ากับศูนย์
ค่ะ
ออกสิบเห็นปะ มาศูนย์ไปตารางวิ่งสองตัวบ่ขาดดึนออกสิบ
อืม
หนึ่งกับศูนย์บวกกันดับหนึ่งล่างถ้ามาคือบนออกสิบเก้า บ้านนี้แปดกับห้าบวกกันสิบสามดับสามล่าง
อืม
มันบ่ได้มีเลยเห็นไหม
โอ้สามนี่บ่มาล่างแท้
สามบ่มาบ่มาขัดไปไปบน
โอ้คันไปไปบนสามนี่
อืมแต่ว่าบัวบ่เถียงบ่ให้เลขหลายตัวเสียให้เลข เพียงคู่เดียวเลข
คู่เดียว
คู่เดียวล่างแขนๆเลยบ่ให้หลายตัวคันลงเดี๋ยวนี้ก็อันเดี๋ยวนี้
แมนอยู่ปู
อ่าเลขปูห้าเจ็ดแปดนี่คันลงไปนี่อันโลด
<laughs>
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเลขบ่หลายคู่
ค่ะ
ค่ะแมนปู
งวดก้อนเนี่ยงวดก้อนเนี่ยลงห้าแปดแปดห้า
ค่ะ
บ้านนี้เลขน่ะมันได้คู่เดียวอยู่นี่แต่ว่าบ่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ลงให้แต่ว่า มือเลขออกจังสิลงให้เพราะว่าคันลงไปเดี๋ยวนี้มันอั้นเอาให้แต่เลขติดไปซื่อๆ
ค่ะ
อ่า
เกี่ยวกับรถ
เออ บัดนี้มันก็ได้ออกอยู่รถอีกบัดนี้
เป็นหยังคือว่าจะออกอยู่รถอีกปู
ว่ามันได้ปีนหัวกลับเนาะ
เป็นหยังคือว่าจะปีนหวนกลับปู
มันได้ปีนหัวกลับ
ทะเบียนรถนี่บ่ปู่
หกหนึ่งบ่บัดนี่นานปู
อ้าว
มันได้ปีนหัวกลับ
บอกแล้วบัด
มันก็ของบ่
เอาเอา
ฟังเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แน่นอนของบ่มีห้าง
แม่นบ่ปูหกหนึ่งว่าสั่นบัดนี้ปูว่า
อืม อืมเลขมันมีกำลังวันออกว่าหันกำลังวัน
เอาพี่น้องเสียงโทรศัพท์ปูก็สิดังแน่เด้อค่ะ
เสามีสิบ มาหนึ่งตัวออกสิบเก้ากำลังวัน ออกวันยังมัน
วันจันทร์
วันจันทร์บ่วันจันทร์มีสิบห้าหนึ่งต้องมาติด
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งตัวเดียวมันที่มาติดน่ะนะ
เอาคือคือใบแล้วสันหกหนึ่งปู
เอ้
<laughs>
ย มีเฮอีกแล้ว
กับ
บ่แม่น
งวดนี้
ว่าท่านนี่เพราะว่า
บ่แม่นหรอบอกพี่น้องเพราะว่า
ลงให้ว่าได้
ปูปูให้หน่วยล่่างศูนย์กับหนึ่งปูก็
เอ ย
รักหน่วยล่าง
เลยใบ ปูใบให้ว่าหกหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันเป็นหกอันเป็นหน่วยล่างนะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าสิวงกลมให้ตัวเดียววงกลมรักหน่วยล่างให้ตัวเดียว
สุดยอดเลยค่ะปู่
ตัวศูนย์บ่มา เหลือหนึ่งตัวเดียว
เอาแล้วบาดนี้
โอ้ศูนย์ว่าว่าเหลือหนึ่งตัวเดียวบ่แม่นสิบักหกหนึ่งอยู่บ่ปู
เออ หนึ่งตัวเดียว รักรักหน่วยตัวเดียวหนึ่ง <laughs>
เอา
ปานนั่นเราบอกรักปานนั่นเราว่ากันกับแปด
สา
รักหน่วยเจ็ดกับแปดมาหลักหน่วยล่าง มันก็ว่าห้าแปด
ค่ะ งวดนี้
เลขเหลือหนึ่งตัวเดียวรักหน่วย
เอาพี่น้องปูว่า ปูฝันว่าทะเบียนรถปู ปูฝันเกี่ยวกับรถปูออกไปแล้วนะคะหนึ่งเก้าปูเลยว่ามันสิกลับหัว เป็นหกหนึ่งนะคะอ่าอย่าลืมว่าปูเน้นให้หน่วยล่างหนึ่งนะคะปูแม่นบอกปู
เลขมันออกบ่ขามเสียนพระเลขมันบ่ขามเสียนว่ามัน เสียนพระ นี่มันเป็นเสียนพระนี่เสียนพระ
ค่ะ
ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเห็นบ่ เก้าหนึ่งเก้าบ่ได้บ่ได้ว่าเก้าห้า หนึ่งเก้าแปดหนึ่งขามเสียนบ่ได้มันมีเดียวเดียวหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ห้าเก้างวดหนึ่งห้าเก้าขามเสียนพระ แปด แปดหกเจ็ดบ่ขามเสียน หก หนึ่งแปดบ่ขามเสียนบ่ได้เป็นหกแปดหนึ่งออกหกหนึ่งแปดบ่ขามเสียน
อืม
ขันหกแปดหนึ่งขามเสียนปั๊บบ่ออก
อืม
ต้องเป็นหกหนึ่งแปดมันก็หกหนึ่งแปดบานี้
อ๋ออ๋อ
เลขนี่อยู่นี่มันจะเป็นเลขขามเสียนพระมันออกยากปีหนึ่งมีได้เดียว
ค่ะ
แต่ว่ากำลังใจเลขคู่เดียวลง เอฟ ซี โทรมาเอาก็ปล่อยไปแล้วเลขล่างตัวเดียว แต่ว่าคลิปมันบ่ทันได้ลงให้
โอ้งวดนี้
ค่ะ
ปล่อยไปแล้วให้ไปหาลอตเตอรี่เลย
ค่ะ
ค่ะ
มีเท่าไหร่ออกให้เบิดครึ่งวันห้าเจ็ดนั่นละ
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจค่ะเกี่ยวกับปูงวดนี้โอ
มันใจปานนั้นละล้านเปอร์เซ็นต์ละงวด้นี้
ค่ะ
ค่ะ
คันคันปูลงคลิปปั๊บตัวเดียวอันทันทีเลย
อืม
ค่ะ
ให้ไปหาลอตเตอรี่เลย มีเท่าไหร่เอาให้เบิดรถ ปูมั่นใจปานนั้นละ
ค่ะ
ค่ะ
คืองวดห้าเจ็ดก็มั่นใจงวดนี้ก็มั่นใจคือกันว่าขัดก็ห้าแปดแปดห้าปูมั่นใจแปดห้าแต่ว่าเลขมันออกห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คันคันให้ลงคลิปเดี๋ยวนี้สิอันได้ทันทีเลย
ค่ะ
กูหาจะแปดลงคู่เดียวเท่านั้นมันจะอัน
ค่ะ นี่คือเลข ลางของปูเด้อค่ะ ปูเน้นให้ที่เลขหนึ่งเด้อค่ะ
วันที่สองเอาไปลงได้เหรอวันที่หนึ่งเอาไปลงได้เลย
เลขหนึ่งเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ปล่อยตัวเดียวเลย
ล่างมาหนึ่ง
อันนี้ให้เลขติดไปสักวัน
หน่วยล่างเด้อค่ะ แล้วที่นี้ปู่ฝันงวดที่แล้วปู่ฝันเกี่ยวกับรถปู่มันก็ออกอีหลีเด้อค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วทีนี้ปู่ก็มีความรู้สึกว่างวดนี้เก้าอาจสิกลับหัวเด้อค่ะ ตามที่ปู่เว้านี่อยู่ในคลิปนั่นล่ะค่ะเนาะพี่น้องฟังดีๆเด้อค่ะ ในคลิปของปู่อาจสิมีในๆก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจ ไปหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆ อาจารย์ดังๆให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้ก็ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมั่นๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ
คนละว่าปูซึกเนาะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ว่าละว่าปูซึกมาหาปูก็บ่เห็นรถ
ที่เข้ามารับชมรับฟัง